เนี่ยครับ ก็จะประมาณเนี้ย คนก็จะมาเดินดูก็จะประมาณเนี้ย ก็อันนี้ก็เป็นทางเข้านะ คนมาแต่เช้านะ อันนี้คนมาแต่เช้ามารอนะครับ ก็เนี่ยก็จะประมาณเนี้ย ทางเข้ามีหลายจุดมากเลยนะครับ จุดหนึ่ง จุดคัดกรอง จุดสอง รับบัตรคิว แล้วก็จุดสามข้างหน้า ลงทะเบียน แล้วก็จุดสี่จุดห้า โอ้โห เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวนี้เขาทำแบบใหม่แล้ว คนจะเข้าไปนี่ยากมากเลย แต่ขาออกน่าจะง่ายนะ ผมให้ดู ดูพื้นที่รอบๆนะ เนี่ย ก็มีจุดบัตรประชาชนแล้วบัตรคิว เขาต้องใช้บัตรประชาชนเสียบหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมไม่แน่ใจ อ่า เดี๋ยวผมน่าจะ เอาบัตรประชาชนดีกว่ามั้ง เดี๋ยวดูก่อนนะ หรือว่าเขาต้องใช้เสียบ เดี๋ยวไปคนสุดท้ายก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวเราไปคนสุดท้ายดีกว่า ไม่รีบครับ ไม่รีบ น่าก็จะให้ดู แต่เช้าเลยนะ คนจะเข้ามาประมาณนะ ต่อแถวกันนะครับ ใช้ใบขับขี่หรืออะไรได้หรือเปล่าไม่รู้นะ อ่า ก็จะมีพี่ ขายหวยขายอะไรนะ อ่า ก็มาจุดเนี้ยเขาให้ถอดรองเท้านะตรงเนี้ย ถอดรองเท้า บี หนึ่ง บี สอง เนี่ย อ่า ก็ทำแบบใหม่แล้วนะ ผมว่า ผมชอบเลขห้าดีกว่า ผมเอาใส่ไว้ตรงเลขห้าดีกว่า ก็ไม่ให้ใส่รองเท้าเข้าไปนะ ให้ถอดรองเท้านะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ให้ถอดรองเท้าเข้าไป เนี่ยครับ ก็ทำ เป็นรูปปั้นรูปอะไรเยอะนะ เนี่ยเริ่มเข้ามาแล้ว ก็เป็น โอ้โห มัน มันแปลกทำมาใหม่นะครับ ทำแปลกใหม่ เนี่ย
บายสีเปิดทรัพย์เก้านิ้วไว้เสริมบารมีในด้านธุรกิจค้าขายร่ำรวย
ก็ทางเข้าจะเป็นบายสีใบเลย
บายสีนาคกำไลไว้เสริมบุญบารมีธุรกิจการค้าผลกำไรดี
ที่ขายก็จะมีประมาณนั้น
บูชาบายสีนาคขอพรไว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สมหวังดังปรารส็นา
มีที่ขายด้วย แล้วก เป็นพระพุทธรูปอยู่ฝั่งนั้นนะ
ท่านที่มาในวันนี้ขอเจ้าปู่ศรีโธเจ้าย่าศรีปทุมมา จงแผ่เมตตาบารมีปกปักรักษาคุ้มครองดลบันดาลให้ท่านที่มาเที่ยวคำชะโนดมาเที่ยวอำเภอบ้านดุงจงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์
เป็นปราสาท เนี่ยเขาทำเพิ่มนะ เป็นปราสาทเนี่ย ก็เป็นรูป พระพุทธ พุทธรูปอะไรนะ
เดินทางด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจน
เออไอ้ข้างใน
ให้โชคดีมีชัยกิจการการงานค้าขายร่ำรวยทุกท่านนะครับ
ก็ขายเท่าๆกันนะผมว่า
เรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาลูกหลานเจ้าปู่ศรีโธเจ้าย่าศรีปทุมมาทุกท่านครับ ที่เดินทางมา
มีถ่ายรูปด้วยนะครับ บัตรคิวก็เอาหยอดเลยนะครับ
ความยินดีครับ
เก็บบัตรคิวใส่กล่องนะ พี่เขาแนะนำนะ น่าจะเป็น ใส่เลยใช่ไหมครับ ก็ พี่เขาก็ให้ใส่นะ เนี่ยทางเข้าก็จะเป็นประมาณนะ ก็จะมีนางรำด้วยนะ น่าจะนางรำหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ รับ ทำนาง น่าจะ นางรำนะ เดี๋ยวว่าเราบนอะไรไว้แล้วก็มาเงี้ย เนี่ยทางเข้าก็จะประมาณเนี้ยครับ ก็เย็นเย็นรู้สึกว่าเย็นนะครับ เย็นเย็นมากเลย เนี่ยก็จะเป็นกลางน้ำแบบเนี้ย เอ๊ะสมัยก่อนมันมันจะคล้ายๆด่านซ้ายนะ ผมว่า ผมว่า คล้ายคล้ายด่านซ้ายมากเลยผมว่านะ จุดตรงเนี้ย นะเดี๋ยวก็ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ผมผมก็ให้ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมก็ให้ดูไปเรื่อยๆเลย เอาให้มันสุดเลยถ่ายทั้งหมดเลย ทีแรกผมว่าจะตัดไง แต่ว่า ตอนเนี้ย ผมมันมันมันเยือกเย็นมันสวยนะ ผมเลยไม่อยากตัดไง มัน มันแบบบอกความรู้สึกได้นะ ผมสัมผัสได้นะ นะ สัมผัสได้เลย เป็นต้นคำชะโนดนะ เนี่ย ต้นคำชะโนดสวยมากเลยนะ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้ พี่เขาไปก่อนนะ เดี๋ยวเรารอก่อน สักครู่นะ สวยนะครับ สวยเป็นพญานาค มาเขาได้ได้งบมาทำเยอะนะครับเนี่ย มันก็เลยแบบมีสิ่งปลูกสร้างเยอะ เพราะได้งบมาทำเยอะนะ ผมว่า โอ้โหดงงู ดงงู แน่นอนดงงู อยู่เนี่ย ยังไงก็ดงงู คำชะโนดเนี่ย เมือง ดงงูป่าบางบอน แล้วก็ต้นแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีนะ ต้นแบบเนี้ยไม่ค่อยมีเลยนะครับ มีแต่ในคำชะโนดที่เดียวเขาบอกอะ เนี่ย นอกจากแอฟริกานะ ถ้าทางโน้นน่ะไม่แน่นะ ผมก็ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะไม่แน่นะ ก็เดินมาเรื่อยๆ นะครับ ถามว่าสวยไหม สวยนะครับ สวย เดี๋ยวขากลับนี่ที่ว่าจะสลับกับโทรศัพท์เครื่องก่อน เพราะว่าเวลามันใส่หูฟังมันคุยมันจะดีกว่า ผมว่า เนี่ยนะครับ เนี่ย วังนาคิน สมัยก่อนน่าจะมีคนมาล่าสัตว์แถวนี้นะ แต่ว่าล่า แต่ว่าเจ้าที่อ่ะ พวกปู่ไม่ให้นะ ที่ใครมาล่าสัตว์ตรงนี้ไม่ให้เลยอ่ะ สัตว์ป่าเยอะนะ สมัยก่อนเลยอะ สมัยก่อนเลย ตรงนี้ ตำนานผีจ้างหนังเนี้ย ก็มาไหว้แล้วก็ทำบุญทั้งหน่อยอะ ไหว้แล้วก็ทำบุญทำกุศลนะ อันนี้ เป็นความศรัทธานะ ผมว่า เป็นความศรัทธาของคนนะที่มาเนี่ย เพราะว่าอยู่ไกลแค่ไหนก็มานะ เพราะว่าดูแล้วก็ ไม่มีอะไรนะ แต่ว่ามันอยู่ที่ศรัทธานะ ไม่มีอะไรที่ว่าจะสวยเหมือนวัดอื่นอะไรหรืออะไร แต่ว่าคนที่มามาเพราะจิตศรัทธานะ ผมว่า เนี่ยพญาพ่อพ่อนาคคู่นะ ไม่รู้ถ่ายติดหรือเปล่า น่าจะถ่ายติดอยู่นะ อันนี้ก็น่าจะทำขึ้นมาใหม่ เนี่ยคาถาบูชานะ สามตบเป็นวาจาคล้ายๆวาจาสิทธิ์นะคาถาเกี่ยวกับการพูดละกับอธิษฐาน เกี่ยวกับวาจาสิทธิ์นะ นี่ก็ ทำแทนนะทำขึ้นมา แม่ย่าทำขึ้นมาเป็นแม่ย่าเพิ่มนะกับพ่อปู่ ทางเข้าไปข้างในก็จะมีนะแต่ผมให้ดูข้างหน้าก่อนที่ ที่สัมผัสได้นะ อ่าข้างในก็จะมีอยู่มีสิ่งสถิตอยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไหว้ไหว้สักครู่นะครับ ผมขออนุญาตไหว้กันนะครับเดี๋ยวให้ดูตอนตอนที่ผมนั่งนะมุมเนี้ยมุมนี้จะกว้างนะมุมนี้จะได้ สวย ให้ดูมุมนี้นะครับ มุมกว้างนะครับมุมกว้างตรงเนี้ย โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไหว้ก่อนนะ ก็ไหว้ปู่เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็ไม่ได้อธิษฐานขออะไรมากมาย ขอแค่ให้มีความสุขความเจริญแค่นั้นเองแล้วก็ ให้คนที่คิดไม่ดีคิดร้ายกับเราขอให้แพ้ภัยพินาศตัวเองแค่นั้นเอง ขอให้ปราศ ปราศจากคนที่คิดไม่ดีไม่ร้ายก็ให้แพ้ภัยเรา ทำอะไรก็ สู้เราไม่ได้เงี้ย เงินทองผมไม่ค่อยอยาก อธิษฐานครับเพราะว่า ไม่อยากรวยครับ เอาแค่ธรรมดาก็พอนะ แล้วก็บริเวณ ป่าคำชะโนดก็เป็นต้นคำชะโนดเยอะ แล้วก็รู้สึกถึง บริวารรอบๆข้างเนี่ยอยู่รอบๆเนี่ยรู้รู้สึก สัมผัสได้นะครับ นะก็ผมก็นานๆมาก็ให้ดูเลยนะครับ แล้วก็เป็นทางชมวิวนะชมทางเดินรอบๆคำชะโนดนะก็ไปเรื่อยๆตามสะพานไม้ นะเดี๋ยวผมก็จะพาให้ดู มีไหว้ข้างในด้วยนะแต่ผมคงจะไหว้ตรงนี้ก็น่าจะรับรู้หมดแล้ว ไม่ต้องไหว้อะไรเยอะแยะมากมาย นะ ก็ เป็นต้นคำชะโนดมันจะกึ่งๆต้นมะพร้าวกับต้นตาลนะครับ มันเหมือนลูกผสมนะ เนี่ย สีก็จะประมาณประมาณนี้ มันจะกึ่งๆลูกผสมนิดหน่อย ก็จะเป็นทางเดิน มีทางห้ามด้วยนะ ห้ามปีนไป คือไม่เหมาะไม่ควรนะ ผมว่า แบบ เป็นต้นไม้สมัยก่อนแล้ว อายุหลายร้อยปีแล้ว ต้นไม้เนี่ย หลายร้อยปีแล้ว อ๋อ อันนี้ขันหมากเขาให้แบบคล้ายๆแบบ ผมสัมผัสว่าน่าจะเป็นตาศาลตายายเนี่ย สัมผัสได้อยู่ อ่า น่าจะใช่อ่ะ ใช่ แต่ผมไม่ได้ดูรูปนะ เนี่ย ผมสัมผัสได้ ศาลตายาย แต่ถ้าพระอินทร์นี่คงจะไม่เกี่ยวนะ ที่เอามาวางไว้อะ เป็น เป็นรูปเหมือนพระอินทร์อะ นี่น่าจะไม่เกี่ยว เพราะว่าภพภูมิท่านจะสูงกว่านี้ นี่น่าจะเป็น ศาลตายาย ก็คนสมัยก่อนก็ชอบเคี้ยวหมาก ก็น่าจะเอาหมากเอาพลูมาถวายนะ มาถวายท่านนะ แต่ผมถวายข้างหน้าแล้ว ก็อธิษฐานแล้วก็น่าจะได้นะ ได้เหมือนกัน ถวายที่เดียวก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเป็นจิต จิตสัมผัสก็ แค่ระลึกก็ได้ ถวายตรงไหนก็ได้ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอไหว้ก่อนสักครู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพา พาดู ต่อไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะเป็นแบบเดินวนนะ เดินวน แต่สมัยก่อนนะ เดินมาสุดแค่นี้แล้วก็กลับนะ อ่า เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องตำนานพญานาคนะ ที่ผมไปเจอนะ เจอแบบ เจอแบบจังๆอ่ะ พญานาคตัวจริงอ่ะ จะ เป็นตัวสีดำนะ สีดำเหมือนงูเห่าเลย เวลาเบนหัวเหมือนงูเห่า เหมือนงูเห่า แล้วก็มีป้องสีขาว ป้องที่คอสีขาว แล้วก็ ตาท่านจะแดงนะ ถ้าพญานาคตัวจริงอะตาแดงผมเห็นนะ แล้วก็มีหงอน หงอนไม่ใหญ่ หงอนเล็ก หงอนไม่แหลมเหมือนที่เขาปั้นเป็นรูปปั้นนะ หงอนไม่ใหญ่ ก็จะเป็นหงอนเล็ก ตาแดง หัวดำคอเป็นป้องสีขาว ตัวดำหมดเลย ตัวใหญ่ก็ประมาณ สามสี่ วาได้อยู่ น่าจะประมาณสี่วาได้อยู่ วาคนอะ สามวา สามวาครึ่งประมาณนะ เนี่ยก็จะให้ดูบรรยากาศรอบนี้ก่อนนะ ใครส่งข้อความมาแต่เช้าเนี่ย ก็จะเป็นเนี่ยก็จะเป็นต้นมะเดื่อแล้วแบบว่า กระรอกกระแตเงี้ยเขามากินเนี่ยตรงเนี้ยนกก็จะมากิน เนี่ยที่ผมสัมผัสได้นะ ก็ยี่สิบนาทีน่าจะนานเกินไปนะ โอเคผมขอตัดแค่นี้ก่อนน่าจะมีภาคสองนะสิบห้านาทีโอเค